ตอนนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากำลังเข้มข้นเจ้มจนเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้คะแนนนิยมของทรัมป์กำลังตกลงนะครับตัวจะชี้วัดคือการดีเบตรอบแรกรอบ2รอบที่3และการทำโพลถ้าทรัมป์คะแนนยังไม่ดีขึ้นโอกาสจะเกิดสงครามเกิดขึ้นสูงมาก หลักที่ทรัมป์เดิมตอนนี้ชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนเปิด3ยุทธการสงครามไวรัสเล่นสงครามไวรัสเอาวัคซีนมาเล่น ในภาคปฏิบัติการ เอาเรื่องของเงินช่วยเหลือนะโดยใช้ประชานิยมมาสนับสนุนอย่างมีความชอบธรรมนี่คือหลักของทรัมป์สงครามไวรัสสงครามทางการค้าเล่นงานจีนเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของหัวเว่ย สงครามอาวุธเปิดสงครามในตะวันออกกลางยั่วยุในเอเชียตอนนี้กำลังจัดลำเร่งเต็มเหนียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์โควิดและเหตุการณ์ความวุ่นวายในหลายๆประเทศนะครับสถานการณ์โควิด -19 ยังคงหนักอยู่ นะครับสภาวะเศรษฐกิจก็ยังคงปั่นป่วนอย่างต่อเนื่อง เรามาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะครับว่าในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ทั่วโลกเกิดอะไรขึ้นบ้างและเป็นประเด็นที่น่าสนใจ นะครับมอเตอร์โชว์นะครับจีนยังคงคึกคักนะครับปรากฏว่าคนแห่ไปแน่นไม่หวั่นติดโควิด -19 นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าคนจำนวนมาก แห่กันไปมหกรรมยานยนต์ในกรุงปักกิ่ง งานจัด แสง งานจัดแสดงนะครับแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ขนาดใหญ่ นะครับเพียงงานเดียวในปีนี้ในขณะที่บรรดาผู้ผลิต หวังจะกระตุ้นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึงแม้ว่าเชื้อโควิด -19 นะฮะจะ กดอุปสงค์นะครับจนต่ำก็ตามแต่ก็ยังคงมีการจัดกิจกรรมนี้เกิดขึ้นหลักนี้ของจีนคืออะไร หลักนี้ของจีนคือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะหลังจากที่ติดโควิดมีโควิด -19 ระบาดทั่วโลก ในขณะที่สถานการณ์ในอิหร่านก็สั่งล็อกดาวน์ทั่วประเทศรอบใหม่ นะครับหลังติดเชื้อโควิด -19 พุ่งไม่หยุด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า ประธานาธิบดีฮัสซันโรฮานีนะครับของอิหร่านออกคำสั่งให้ ในหลายจังหวัดนะครับบังคับให้มีมาตรการการล็อกดาวน์จำเป็นจะต้องยับยั้งนะครับการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ปรากฏว่าในอิหร่านยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในอิหร่าน 172 รายนะครับรวม 25,394 ราย ส่วนผู้ติดเชื้อเพิ่ม 3,204 ราย รวมเป็น 443,000 กับ 86 ราย โฆษกของกระทรวงสาธารณสุข ซิมา ซาตัน ลาลีบอกกับสถานีโทรทัศน์นะซึ่งก็บอกแบบนั้นสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้นนะผู้ชุมนุมที่ไม่สวมหน้ากาก ปะทะตำรวจนะครับประท้วงขยายข้อจำกัดโควิด -19 ในอังกฤษ นะครับผู้ชุมนุมประท้วงนะครับไม่สวมหน้ากากหลายพันคนเดินประท้วงบนท้องถนนในกรุงลอนดอน เพื่อต่อต้านการประกาศขยายข้อจำกัด ของโควิด -19 ของรัฐบาลจนเกิดการปะทะกัน บรรดาผู้ชุมนุม ชูป้ายนะครับขอ ความต่อต้านล็อกดาวน์นะครับต่อต้านการสวมหน้ากากระหว่างนั้นผู้คนบางคนยัง ในกลุ่มผู้ชุมนุมยังขว้างปาขวดเข้าใส่เจ้าที่เจ้าที่ก็ตอบโต้ด้วยการใช้ตะบองทุบตี จนผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บหลายคน นะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหราชอาณาจักรมีประกาศล็อกดาวน์ รายงานผู้ติดเชื้อ 6,000 กับ 42 คน ลดลงจาก 6,874 ราย 1 วันก่อนหน้านี้ นะครับบริส จอห์นสันก็ปราศัยผ่านสถานีโทรทัศน์เมื่อ 22 กันยายนที่ผ่านมาว่าสหราชอาณาจักรนะครับเสี่ยงมีคนตายมากขึ้นหลายครอบครัวต้องสูญเสียคนที่รัก นะครับก่อนวันอังคาร ก่อนเวลาอันควร ถ้าผู้คนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ควรรับผิดชอบของตัวเองข้อเท็จจริงที่น่าสลดของโควิดคือคุณแค่ไอเบาๆก็สามารถทำให้คนอื่นนั้นเสียชีวิตได้นะฮะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในอังกฤษฮะ จากความวุ่นวาย นะครับก็ปรากฏว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ใน นิวยอร์กปรากฏว่ากลับมาพุ่งสูงเหนือ 1,000 คนต่อวัน นะครับใน รัฐนิวยอร์ก ซึ่งเป็นหนึ่ง ที่เคยเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาพบติดเชื้อรายใหม่กว่า 1,000 คนต่อวัน ตามรายงานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น คำแถลงนะครับที่เผยแพร่โดยสำนักงานผู้ว่าการรัฐแอนดรู คูโอโมระบุว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายวัน ในนิวยอร์กเป็นตัวเลขในระดับที่ไม่พบ เห็นมาตั้งแต่ 5 มิถุนายน จากจำนวนผู้ติดเชื้อ 99,953 รายมี 1,000 กับ 5 ราย นะครับมีผลออกมาเป็นบวกนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งโควิด -19 ยังหนักนะฮะตอนนี้จะ33 ล้าน นะครับในฝรั่งเศสก็อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤต หมอใหญ่เตือนไม่ถึงเดือนคนไข้ติดโควิด -19 ล้นโรงพยาบาลนะครับหลังติดเชื้อเกินหมื่นคนต่อวัน ฝรั่งเศสจะเผชิญกับสภาวะคนไข้ โรคโควิด -19 ล้นสาธารณสุขนะครับ ในเวลา1เดือนหากไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง จากคำเตือนของ1หมอใหญ่ของประเทศนะครับระลอกคลื่นที่2มาจนถึงวันนี้ก็เร็วกว่าที่คิดไว้ ประธานสภา กฎระเบียบ ซึ่งของแพทย์แห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารแห่งหนึ่งนะครับปรากฏว่าในฝรั่งเศส นะครับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่ถูกหยิบยกก็เป็นตัวแบบของประชาธิปไตยของประเทศไทย นะฮะที่บอกว่าไทยต้องเป็นเหมือนฝรั่งเศสปรากฏว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อ 144,102 รายต่ำกว่าตัวเลขที่แตะระดับราว 10,000 กับ 6,000 คน เล็กน้อยอย่างไรก็ตามในช่วง 7 วันหลังสุด มีผู้ติดเชื้อที่ต้องเข้ารักษายังโรงพยาบาล 4,000 กับ 102 คนในนั้นก็ 763 คนถูกส่งเข้าห้อง ICU เห็นไหมฮะ บางคนบอกว่านี่คือแดนประเทศศิวิไลดีที่สุด ตอนนี้ก็แก้ปัญหาโควิดยังไม่ได้เลย นะครับยังวิกฤตในขณะที่เปียงยางก็เตือนกำลังค้นหาศพ อย่าส่งเรือล้ำแดนอดีตผู้ช่วยทูตเกาหลีเหนือแปลพักนะครับจากมุนแจอึน ทำตัวอ่อนแอ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกาหลีเหนือออกแถลงถึงเกาหลีใต้ ที่ออกปฏิบัติการครับ ทางทะเลใกล้พรมแดนอาจจะเสี่ยงทำให้เกิดสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้น ชี้เจ้าที่เกาหลีเหนือกำลังค้นหาศพเจ้าที่กระทรวงประมงนะครับเกาหลีใต้ที่เสียชีวิต ด้านอดีตผู้ช่วยเอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือประจำกรุงลอนดอนแปรพัก มาโจมตีรัฐบาลมุนแจอึนกล่าวหาว่าทำตัวอ่อนแอ ต่อหน้าเกาหลีเหนือ มันก็เป็นปรากฏการณ์ความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ซึ่งมีสหรัฐอเมริกาเข้าไปทำการแบ่งแยก ในขณะที่หนักกว่าไทยเยอะเลยนะครับสสอาร์เจนตินานะครับ เฉานะฮะ ดูดหน้าอก ผู้หญิงขณะประชุมสภานะดูดหน้าอกผู้หญิงขณะประชุมสภาทาง ออนไลน์ นะครับปรากฏว่า บางทีก็กลายเป็นความผิดพลาดทางแอปพลิเคชัน Zoom ครั้งโด่งดังที่สุด ระหว่างการเผยแพร่ และการแพร่ระบาดใหญ่ของโควิด -19 เมื่อนายฮวน เอมิลิโอนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของอาร์เจนตินาก่อเรื่องอื้อฉาว นะครับควงสาวนั่งตัก ขณะร่วมประชุมออนไลน์แถมระหว่างนั้นยังก้มดูหน้าอกนะฮะฝ่ายหญิงอย่างเมามัน ผล ก็คือถูกสั่งหยุดทำหน้าที่เป็นการชั่วคราว ก่อนตัดสินใจ ทำการลาออก นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า เหตุการณ์กรณีนี้ นะเป็นบางอย่างที่เกินเลยกฎระเบียบพร้อมยกตัวอย่างนะครับพฤติกรรมที่ ไม่ปกติอื่นๆระหว่างการประชุมออนไลน์ในนั้นก็รวมถึง กรณีสสอีกคนหนึ่งก็นั่งหลับเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอเมรีนะครับพยายามติดตลกกลบเกลื่อนบอกว่าผู้หญิงรายนี้เป็นเพียง เพิ่งไปทำศัลยกรรมหน้าอกมา เขาจึงอยากจะทดสอบ อย่างไรก็ตามต่อมาอเมรีก็ตัดสินใจลาออกในวันเดียวกัน นะครับระหว่างการสัมภาษณ์กับสถานีวิทยุแห่งหนึ่งเขายอมรับว่าเรื่องนี้สร้างความเจ็บ อย่างยิ่งแก่เขาและภรรยา เช่นเดียวกันญาติๆและเพื่อนๆเขาออกมาขอโทษพฤติกรรมนะฮะสัปดนของตนเอง และชี้ว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ของตนแย่มากและในนั้นก็นึกว่ากล้องปิดอยู่จึงแสดงพฤติกรรมนะครับสามารถไม่เหมาะสมออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ นะครับ ผมถามเธอว่าผมขอจูบหน้าอกเธอได้ไหม และเธอก็จูบหน้าอกของเธอและผมก็จูบหน้าอกของเธอนะฮะมันก็แค่นั้นแหละ นะครับพฤติกรรมของอเมรีได้รับการประณามอย่างกว้างขวาง จากบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วย โดยหลายคนบอกว่ารู้สึกละอายแทนในสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็เป็นเรื่องแปลกๆนะ <laughs> ที่เกิดขึ้น นะในอาร์เจนตินาซึ่งตอนนี้อาร์เจนตินาสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำอย่างหนัก เพราะทฤษฎีประชานิยมก็เป็นพฤติกรรมแปลกๆที่เกิดขึ้น ในขณะที่ทรัมป์ ก็มีการเสนอชื่อ ผู้พิพากษาอนุรักษ์นิยมสุดขั้ว เป็นศาลสูงคนใหม่นะไบเดนวอนรับรองนะฮะผลการเลือกตั้งนะหลังการเลือกตั้งแล้วเสร็จ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้มีการเสนอชื่อเอมี่โคนีบาเรตเป็นผู้พิพากษาศาลสูงสุดคนใหม่ เดินหน้าความเคลื่อนไหวอัน เร่งรีบของริพับลิกันนะครับเพื่อเพิ่มเสียงข้างมากให้แก่ฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะครับใน ให้มีคะแนนเสียงนะครับในสภาในศาลสูง ก่อนศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและมีความเป็นไปได้ที่จะต้องตัดสินในศาลทรัมป์ยืนเคียงข้างบาเรตบริเวณสวนกุหลาบหน้าทำเนียบขาว ในพิธีแสดงการตัดสินใจของเขาพร้อมยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้พิพากษาที่ยอดเยี่ยม และมีความสามารถมากที่สุดในโลกของกฎหมาย แม้ถูกคัดค้านอย่างกว้างขวาง หนักนะอย่างจาก เดโมแครตแต่ทรัมป์คาดว่าวุฒิสภาที่นำโดยรีพับลิกันจะให้การรับรองตัวเลือกของเขาอย่างรวดเร็วและไม่อ้อมค้อมก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่คนเก่าเสียชีวิตทรัมป์ก็รีบตั้ง คนใหม่ขึ้นมาคนใหม่นี่ก็ทรัมป์ก็บอกว่าเขาอาจจะมีการฟ้องร้องกันเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับ คงเป็นปัญหาใหญ่เลยเดี๋ยวไปดูอีกข่าวนึงก่อนผมค่อยสรุปให้ฟังแล้วกันนะ ในขณะที่อเมริกาต้องตัดสินนะครับ โจไบเดนเตรียมที่จะดีเบตรอบแรกนะครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ชิงประธานาธิบดีสหรัฐ ผ่านหน้าจอ นะครับ สำนักข่าว AP กับสำนักข่าว AFP นะครับรายงานตรงกันนะครับว่าการดีเบตเสียง แสดงวิสัยทัศน์ ความเป็นผู้นำครั้งแรกระหว่างโจไบเดนกับทรัมป์ นะครับชิง ผู้ท้าชิงอดีตรองประธานาธิบดีนะครับของเดโมแครตนะครับรอบแรกถูกกำหนดขึ้นนะโดย จัดที่รัฐโอไฮโอท่ามกลางเสียงข้อกล่าวหา จากทรัมป์ว่าโจไบเดนใช้ยา เพื่อทำให้ไบเดนนะครับ เรื่องของเพื่อทำให้ผ่านดีเบต การคัดเลือกนะครับในรอบ primary vote นะที่ผ่านมาของพรรคเขาก็อ้างว่าใช้ยาทรัมป์จะใช้วิธีนี้ ในการต่อสู้นะครับพอหยุดใช้ยาแล้วคงจะไม่มีปัญหาอะไรประมาณนั้น ในขณะที่ครั้งแรกในรอบ6ปี ปรากฏว่าเม็กซิโกเพิ่งออกกฎหมาย นะครับ ออกหมายไป25คน รวมทั้งตำรวจทหาร คดี43นักศึกษารัฐเกเร โรหายตัวลึกลับนะฮะปี 2014 นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอัยการของเม็กซิโก ประกาศออกหมายจับผู้ต้องสงสัย 25 คนคดี 43 นักศึกษาหายตัวลึกลับ ปี 2014 ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีหลังเกิดคดี พบในจำนวนคนถูกออกหมายจับมีทหารและก็ตำรวจรวมอยู่ด้วย นะครับสื่ออัลจาซีเราะก็รายงานว่าอัยการก็ทำการสอบสวนคดีนักศึกษา 43 คนหายตัวไป เนื่องในวันครบรอบของคดีว่าหนึ่งในผู้ถูกออกหมายจับจากจำนวนทั้งหมด 25 คนในเวลานี้อยู่ในการควบคุมแล้วนะตำรวจก็มีการเปิดเผยอย่างนั้นสถานการณ์ของโลกเป็นอย่างไรตอนนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากำลังเข้มข้นเจ้มจนเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้คะแนนนิยมของทรัมป์กำลังตกลงนะครับตัวจะชี้วัดคือการดีเบตรอบแรกรอบ2รอบที่3และการทำโพลถ้าทรัมป์คะแนนยังไม่ดีขึ้นโอกาสจะเกิดสงครามเกิดขึ้นสูงมาก หลักที่ทรัมป์เดินตอนนี้ชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนเปิด3ยุทธการสงครามไวรัสเล่นสงครามไวรัสเอาวัคซีนมาเล่น ในภาคปฏิบัติการ เอาเรื่องของเงินช่วยเหลือนะโดยใช้ประชานิยมมาสนับสนุนอย่างมีความชอบธรรมนี่คือหลักของทรัมป์สงครามไวรัสสงครามทางการค้าเล่นงานจีนเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของหัวเว่ย สงครามอาวุธเปิดสงครามในตะวันออกกลางยั่วยุในเอเชียตอนนี้กำลังจัดลำเร่งเต็มเหนียว ตอนแรกก็มีท่าทีว่าอาจจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีออกไปเลื่อนออกไปเพราะว่าคะแนนนิยมของทรัมป์นั้นต่ำลง คราวนี้ทรัมป์ตัดสินใจเข้าสู้จะไม่เลื่อนเพราะเขาประเมินว่าเขาจะชนะการเลือกตั้ง นะครับครั้งนี้โดยเฉพาะเรื่องของ จุดบอดที่เขาจะพลาดก็คือมีการ เลือกตั้งผ่านไปรษณีย์จากเดิมที่จะมีการเลือกตั้งผ่านออนไลน์ นะครับในคูหาเลือกตั้งคราวนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ นะครับของทรัมป์อย่างไรก็ตามมันส่งผลกระทบอะไรหรือเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเรา เกี่ยวข้องก็คือว่างานนี้ถ้าทรัมป์แพ้ทรัมป์ต้องหาเหตุเลื่อนการเลือกตั้งออกไป วิธีการจะหาเหตุเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับสงครามถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นการเลือกตั้งก็ต้องเลื่อนออกไปนะครับถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่นใดเนี่ยจะทำให้คะแนนนิยมของทรัมป์นั้นมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้า วันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่งมายังพื้นดิน หมู่มวลนก ร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย